เอมาก็อามั่นใจกูใชก็เจมงกูใ้ก็เึต่ัไม่ไลนี่โอ้มไล่ลาอตัวหนิโอ้ไม่ไล่ลาก็ยังมออ้กูมุพราเลยกมดพราะมจง่ะฮัจงไ้ม่กตะโอ้จาตุมตัวอ่ะเพียงด่าเพียงตัวด่าเอนี่งตย 头到北桥上路了。不得哦，宁个在上北桥上，北桥在上下街。啊，头在个浦口，不坐车那呢嘛？啊，平时过年个北啊，哦，平时北。娘，娘在吗？娘在着呢，你我还过，我过在个都，在个都，嗯，东，嗯，你路要一到到那个，到乡亲那不管咋个。 ตัวเจ้ากูตัวเจ้าไปสวยยอมหม่อมแม่ถึงมันก็ตายแล้วยอมจ๊ะถอกด้วยตัวเจ้าน่ะเอ่อสร้างคือจานะมาทุกจะชอบทาโถเล่นโถเล่นจะลูกจะเล่นลูกโตเลยอืมจะเล่นลูกโตเลยพอกูจะไปพอใครมาจ๊ะจ๊ะเอออย่าเจ้าเจ้าอย่าอย่า

搓的呢？搓先打湿呢？都俺爱搓。首先打到搓，啊，首先打。哎，俺先打这，俺先打这，要白毛的。嗯。要搓的，搓了还先用上么的。嗯。我得就是搓还得。嗯。我得都到香炉去捡了哈。哎，那个，我这的能办不就到茶？

ก็ผมกางยาย่างม,มาเห็นเนพ่อ,อพ,พี่พี่คนนี้เอ้อุณลุงเบลลาาขอาจูนะของจูในในลาของจูเนี่เมื่อก่อนคือโดนโดนตัดขายนี่ก็คือเมื่อพศสองพัห้าร้อยยี่บามห้า่มัน <73. S 2> ไ,ไม่ใช่สองพ้อ สมบัติห้าร้อยยี่สิบาเออใช่สมบัติห้าร้อยยี่สิบสามกไปแกไปล่าสาัตว์เกไปล่าหมูป,ป่าแล้วก็โดนคนคนร้ายยิงแล้วก็ยิงยิงถูกขาแล้วก็เอาเอาเอไปเข้าโรงพยาบาลก็ตอนนี้ไม่มีไม่มีตงงงังก็โรงพยาบาลฝรั่งเอ่อโรงพยาบาลฝรั่งเขาก็เลยไม่ไม่อยากจะรักษาเพราะว่าคนจนไม่มีตงังไม่มีเงิน ไอ้วางมาันจำแล้วก็เขาไม่ไม่เย็นรักษาเขาว่าเอ้ะตกักตักทิ้งเลยถ้าไม่ตกักมันมันจะอันตรา,ายมันจะเน่ามันจะเอป่วยมันจะรักษาไม่ได้เลยก็หมอก็เลยตักขาไปเออแล้วก็มาตั้งแต่นั้นสสพศสอบสมพระน้าร้อยยี่สิบสามมาถึงปัจจุบันก็เออ่ทางรัฐบาลเขาก็ให้ขาเทียมมาแต่นั้นมันใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้แก พี่เขาก็เลยเดินอย่างนี้เอาเอาไม้ไม้เท้ามาช่วยแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ต้องการอาศัยไม้เท้านี้ช่วยพยุงตัวเกา่าพยุงพยุงร่างกายนี่ไปไหนมาไหนแล้วก็กผมกางย่างและช่อง u t u b e สป,ปาวชแน,นลอยากจะนำเสนอให้พี่น้องผู้มีใจ ผู้มีส่วนร่วมผู้มีใจรักผู้มีผู้ใหญ่ใจดีมีใครที่ว่าส่งสารพี่คนนี้ก็คนคนล,คล,คละคนละบาทสองบาทก,ก็ได้หรือว่าคนจะมีจิตศรัทธาบริจาคเท่าไหร่ก็ได้มาให้ผมเป็นเจ้าของผมเป็นยูทูบเบอร์ผมเป็นยูทูบเบอร์แล้วผมจะ ได้รวบรวมเงินมาซื้อถุงยันชี้หรือซื้ออะไรสักอย่างมาเพื่อให้กำลังใจกับพี่พี่คนนี้นเพราะว่าเขาลำบากลำบากเลอเกินลำบากเกินความบรรยายแล้วก็ผมมีความสงสารถึงพี่คนนั้นพี่คนนี้นก็เลยจะขอร้องพี่น้องพี่ๆที่มีน้ำใจมีจิตศรัทธา ่านจะบริจาคเท่าไรก็ได้ตั้งแต่1บาทไปถึงร้อยบาทถึงนพันบาทก็ได้เพื่อผมจะได้ชื่ออาหารชื่อสงญาชี่มาเพื่อบรรเทาความทุกข์บรรเทาความลำบากของแกเพราะแกก็มีสองสองอเท่าไม่เท่าอาแกแกอายุประมาณจ็แปดสนขึ้นไปเนี่ยก็เลยสงสารผมเป็นยูทูบเบอร์ ผมมาเจอก็เลยสงสารอยากจะเก็บค่ามาเพื่อขอผู้ใหญ่ใจดีใครที่มีน้ำใจใครที่มีจิตศรัทธาก็แล้วแต่คงจะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้คงจะให้เท่าไหรก็ได้ให้เข้าบัญชีผมเป็นยูทูบเบอร์หมายเลขบัญชีธนาคารกรุงเทพหมายเลขบัญชี5 เก้าเจ็ดห้าเก้าแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์เก้าห้าเจ็ดห้าถ้าผมได้รวบรวมได้พันบาทสองพันบาทผมก็จะซื้ออาหารของอาหารของอปลาก,กระป๋องมามา่าอะไรสักอย่างมาเพื่อเพื่อบรรเทาความลำบากความทุกข์ของพี่เขาคนนี้หวังว่าพี่น้องท่านาย ที่มีใจบุญที่มีใจที่มีจิตศรัทธาจะบริจาคก็บริจาคตามหมายเลขบัญชีที่ผมเป็นยูทูบเบอร์ผมมาเที่ยวม,มาทางรายการที่นี้ที่บ้านบ้านน้ำหา้าขนเมตต์ตํบตบาบลตำบลเมตตาอ่พยาพญาเมลยัยตอนนี้ ผมมาเยี่ยมถึงบ้านแล้วก็ผมก็มีความสงสารแต่ผมไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้เพราะผมไม่มีอ่าปัจจัยที่จะพอเพียงที่จะชื่อเข้าชื่อสงสารชีพให้แล้วก็ผมก็เลยขอขอฝากผู้ใหญ่ใจดีทั้งทั้งหลายพี่ๆน้องๆทั้งหลายถ้าใครว่ามีความสงสารผู้ผู้ลำบากกวัวเราเนี่ย ท่านก็เชิญบริจาคตั้งแต่สิบบาทขึ้นไปไปถึงร้อยบาทสองบาทก็ได้ช่วยคนละนิดคนละหน่อยขอให้มีความมีส่วนร่วมก,ก็ผมก็จะนำมาซือ้ออาหารแห้งหรือว่าซื้อข้าวสารเพื่อบรรเทาให้แก่เป็นของขวัให้กำลังใจให้แก,ก,ก่ผมก็มี าการเสนอดังนี้แล้วแต่พี่น้องที่ที่ได้เห็นคลิปของอผมเนี่ยขอเชิญที่มีผู้ที่มีใจรักผู้รับผู้ใหญ่หรือผู้พิการทางทางร่างกายทางสายตาหรือว่าทางาร่างกายต่างๆเนี่ยขาขาแขนพิการทางนั้นนะ เออถ้าพี่น้องได้ได้เห็นเล่าใครมีความอ,อ่ากระตันอยู่ต่อพ่อแม่และมีจิตศรัทธาใครอยากจะบริจาคเท่าไหร่ก็บริจาคตามหมายเลขบัญชีที่ผมว่าเออหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงเทพเอ,อ่าห้าเก้าแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดห้าเจ็ด ถ้าผมจะนำะนำใจของท่านมามาซื้อไปซื้อถุงยาชีพเพื่อมามอบให้พี่เขาคนนี้นัะนั้นผมก็มีแค่นี้ขอฝากแความสุขความเจริญของผู้ที่มีมีใจรักมีจิตศรัทธาในครั้งนีน้เพื่อขอสวัสดีทุกๆท,ท่านที่มีจิตเมตตาการุณา ลักคุณคุณเท่าคุณแก่แดะผู้ผู้พิการดังนี้ขอสวัสดีทุกท่านขอสวัสดีขอให้ทุกท่านที่มีจิตศรัทธาขอให้มีความมั่งคั่งด้านการเงินและด้านอาชีพขอให้ทุกคนจงประสบแต่ความสำเร็จทุกประการขอสวัสดีครับ